ท่านผู้ชมมาพบเหตุการณ์อีกด้านหนึ่งครับ พบกับดาวร้ายพงพัฒน์น้องปักกิ่งน้องนิว น้องโดนัทน้องเกดนะครับ น้องนนทวัฒน์
เฮ้ย
ลักษณะไม่น่าไว้ใจครับ มีหนวดมีมีด
เตรียมอาวุธให้พร้อมเว้ย
เอ่ยชื่อขึ้นมาตัวข้าเสือมันปนไปทุกย่านยิ่งใหญ่ ไม่มีใครกล้า เข้ามาก้าวกายนิสัยดุร้ายทุกเรื่อง
บ้านทุ่งลุยลาย ใครๆก็หลบ ไม่กล้าจะสบพระตาสู้ ถ้าผมเลวแค่ไหน ใครเขาก็รู้ ถ้าหากใครสู้ทั้งข้างเหลือง
ผมชื่อว่ามาร
ยอดพี่
ชื่อมันไม่มอง ฝีมือแค่วคล่องครบเครื่อง ผมชอบหาเรื่องเลวไหล นี่ปล้นกันไม่นาย ต่อเนื่อง
ออกจากห้องขังหลายครั้งหลายคราเพราะชอบสร้างปัญหาปวดหัว ถ้าใครขวางหน้าจะมาตัว วันนี้เงาหัว สร้างเรื่อง
ผมน้องพี่หมานน้ำฉันไอ้เมฆ
ว่าไงวะ
ชอบเอกมาเลกดื้อรั้นนิสัยติดพี่เพราะขี้อันตพาน
เออ
ไม่มีใครคิดพานคุยเคือง
แน่นอนอยู่แล้ว
ผมเป็นโจรปล้นจี้ เพราะเป็นหน้าที่ต้องทำ ไอเรื่องบาปกรรมเวรกรรม ผมนี้ระยำยักเยือง
บอกไปในในๆถ้าปนได้คงดัง อีกหน่อยเสือมันคลองเมือง
หวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มัน
ไหว้พระเถอะไว้บรรดาสมุนโจรรอแป๊บ
แกจะไปไหนเนี่ยนะ
ไปรับรางวัล
อ๋อ
โดไปรับรางวัล
อ๋อครับ
ทุกวันนี้นะพวกเราสมุนโจร
ครับพี่
แทบจะหากินได้ลำบากแล้วเว้ย เพราะว่าตั้งแต่กำนันคนนี้ เข้ามาอยู่บ้านทุ่งลุยลาย มันก็พาตำรวจนะออดกวาดล้างพวกเราซะเฮี้ยนไปหมด ทุกวันนี้เราหากินได้ลำบากขึ้น ทรัพย์สินเงินทองที่เคยปล้นมาได้ก็ลอยล้อลงไปทุกที เป็นอย่างนี้ต่อไปนะ พวกเราได้อดตายกันหมดซ่องโจรกันแน่แล้วเว้ย
ใช่สิพี่
นี่พี่ จะไปกลัวทำไม ที่บ้านเศรษฐีตอนนี้ มันกำลังเอากระถินไปทอดที่วัด
เออ
นี่พี่แล้วรู้ไหม เงินแดงๆนะพี่นะเต็มต้นกระถินไปหมดเลยพี่
มึงพูดจริงเหรอวะ
เฮ้ยโห
จริงสิพี่
เฮ้ยพี่ บ้านเศรษฐี ถ้าหากเป็นบ้านเศรษฐีจริง ๆ ต้องมีผู้หญิง งั้นเอาอย่างนี้ ไปปล้นบ้านเศรษฐีหนึ่งคือเงินที่กองกฐินจับได้ พี่เอาไปเลย ส่วนผู้หญิง ฉันกับไอ้มั่นขอ
เออ มึงอย่ามารู้ดีดิวะ
ทำไมอ่ะ
มาทำรู้มากซะแล้ว แบ่งกันทุกอย่างเลยทั้งตังค์ทั้งผู้หญิงอะ
งั้นตกลงไหมพี่
ตกลงสิว่าทางนั้นวันนี้ มึงพาสมัครพรรคพวกพร้อมอาวุธครบมือ ไปรอกูอยู่ที่หลังวัดเลยเมื่อได้โอกาสเมื่อไหรจะได้เข้าปล้นพร้อมกันแยกย้ายกันไปเว้ยได้
ได้พี่ ไปเว้ย
ไปครับพี่ชาย
น้องพี่มากับพี่ รับรองไม่มีขาดทุน
ไป
หลังจากรับรางวัลแล้วปรึกษา.